ไอเดียดีมากอะน่ารักมาก ทุกอย่างเขาคิดมามี story หมดเลยอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกุ้งนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับโอลิมปิกกัน เขาก็มีพิธีเปิดการแข่งขันไปแล้วเรียบร้อย คิดว่าถ้ามันไม่ติดสถานการณ์โควิดอะพิธีเปิดโอลิมปิกของ tokyo คิดว่าน่าจะต้องอลังการกว่านี้แน่นอนอะตั้งแต่ตอนปีไหนอะที่เขาส่งไม้ต่อจากริโอให้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำดีมากเขาให้อาเบะชินโซที่เป็นนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นตอนนั้นนะนะให้ใส่ชุดมาริโอคือมี story มาแล้วก็เหมือนกับว่านายกจะไปริโอแต่ไปไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วมีโดราเอมอนมาแบบว่าต่อท่อให้อะไรเงี้ยแล้วแบบมาโผล่ที่ริโอคือนายกมาโผล่ที่ริโอทุกคนคือประทับใจมากแล้วก็คอยลุ้นคอยแบบว่าเฝ้ารอว่าโอลิมปิกของญี่ปุ่นจะต้องแบบเปิดอย่างอลังการแน่นอนอะ pop culture soft power อะไรคือแบบต้องมาเต็มแน่นอนอะว่าก็อย่างที่ทุกคนรู้สถานการณ์โควิดคือแบบมันแย่มากเขาเรียกว่าอะไรกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะญี่ปุ่นก็แบบเคยเลื่อนมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็หลายๆคนในประเทศเขาก็คือแบบไม่อยากให้จัดโอลิมปิกนะแต่ว่าถ้ามันเลื่อนไปอีกเนี่ยญี่ปุ่นจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเลื่อนออกไปอีกอะแล้วคือตอนนี้ค่าใช้จ่ายมันบานปลายมากนะเขาก็เลยต้องแบบตัดสินใจที่จะจัดเลยแต่ว่าเขาก็มีการเตรียมการเตรียมพร้อมอย่างดีนะคือแบบว่าสนับสนุนไฟเซอร์วัคซีนให้กับคนที่เป็นนักกีฬาที่จะไปแข่งทุกคนเลยแล้วก็มีการเตรียมการมีแบบว่ารถเฉพาะสำหรับนักกีฬาที่จะแบบว่าไปที่สนามหรืออะไรแบบนี้ก็เขาก็พยายาม save ให้ได้มากที่สุดอะนะทีนี้พูดถึงงานเปิดที่มันเพิ่งแบบว่าจบไปได้ยินว่าเขาตัดโชว์ตัดอะไรออกไปแบบเยอะมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ถ้าจำไม่ผิดนะคือก็ออกมาแบบในสไตล์เรียบง่ายแล้วก็มีแฝงนู่นนั่นนี่เยอะมากก็มีเกี่ยวกับวัฒนธรรมด้วยอะไรด้วยคือเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดที่เราแบบว่าเฮ้ยญี่ปุ่นมันว้าวมากอะไรเงี้ยในการจัดโอลิมปิกครั้งนี้ให้ทุกคนฟังใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ช่องเราก็ฝากช่องไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์คุยได้ โอลิมปิกครั้งนี้คือมีอาถรรพ์เยอะมากเลื่อนก็แล้วแล้วก็มีเรื่องของโอ้ตั้งแต่โลโก้ของโอลิมปิกเลยที่มีประเด็นว่าไปคล้ายกับโลโก้อะไร something สักอย่างหนึ่งคือเขาก็เปลี่ยนโลโก้มาเป็นอันใหม่คือเป็นอันนี้แล้วก็เป็นลายที่ชื่อว่าอิจิมัตสึโมโยคือเป็นลายเดียวกับเสื้อของทันจิโร่ทุกคนเป็นลายหมากรุกลายตารางเขาจะใช้สี่เหลี่ยมสามรูปแบบเอามาเรียงกันต่อกันคือจะหมายถึงความแบบหลากหลายทางเชื้อชาติทางความคิดทางวัฒนธรรมแบบแทรกความแตกต่างความหลากหลายความสามัคคีเอามาเชื่อมโยงกันกลายเป็นรูปโลกแล้วก็การจัดโอลิมปิกครั้งนี้ทั้งเสื้อผ้าของผู้ถือคบเพลิงทั้งเหรียญรางวัลทั้งแท่นยืนทุกอย่างคือเป็นของที่แบบรีไซเคิลมาหมดเลยญี่ปุ่นอ่ะเป็นประเทศที่เจริญมากใช่ไหมทุกคนก็รู้คือเทคโนโลยีเขาคือล้ำมากแต่ว่าตอนนี้ญี่ปุ่นเขากำลังที่จะลดขยะลดการใช้พลาสติกกันแบบว่า เยอะมาก อันนี้ก็คือเป็นไอเดียดีมากที่เขาใช้ขยะมารีไซเคิลทำเป็นนู่นนั่นนี่ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่เราชอบมากๆเลยก็คือคบเพลิง เขาทำออกมาเป็นแบบเป็นกลีบซากุระห้ากลีบมารวมกันเป็นดอกซากุระสวยมาก ซึ่งวัสดุที่เขาเอามาทำเจ้าคบเพลิงอันเนี้ยเขาเอามาจากที่ที่เกิดภัยสึนามิแล้วก็แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ของญี่ปุ่น แล้วก็สีของเขาเนี่ยเห็นเป็นทองทองอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นสีที่อยู่ระหว่างสีทองกับสีชมพู เขาก็ตั้งชื่อมาเลยนะว่าเป็นแบบว่าซากุระโกลก็คือเป็นสีทองซากุระมันจะออกเป็นแบบกึ่งกึ่งทองทองกึ่งกึ่งสีชมพู ความยาวของด้ามจับน้ำหนักอะไรเงี้ยคือเขาทำมาเพื่อที่แบบว่าทุกเพศทุกวัยสามารถจับถือได้ถนัดมือมากๆไปดูสัมภาษณ์ของดีไซเนอร์คือเขาคิดละเอียดมากละเอียดถึงขนาดที่คิดว่าจะให้เปลวไฟมันออกมาจากคบเพลิงยังไงเขาก็เลยดีไซน์มาให้แบบว่าเปลวไฟมันออกมาจากทั้งห้ากลีบของดอกของคบเพลิงอะเจ้าตัวคบเพลิงเนี่ยเขาทำมาแบบเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันแบบไม่มีรอยต่อเลยใช้เทคโนโลยีที่แบบผลิตเหมือนกับผลิตรถไฟชินคันเซ็นเลย คนที่เขาดีไซน์เขาก็บอกว่าเขาคิดมาจากเขาเรียกอะไรความร่วมมือร่วมใจเชื่อมใจกันของทุกๆคน แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการแบบฟื้นฟูจิตใจของคนที่อยู่ในเหตุการณ์สึนามิด้วย อันนี้แค่คบเพลิงนะทุกคน มาถึงเหรียญเหรียญรางวัลที่จะมอบให้กับนักกีฬาที่แข่งชนะในประเภทต่างๆ อันนี้เขาทำเหรียญถึง ห้าพัน เหรียญเลย แล้วก็วัสดุที่เขาเอามาทำเป็นเหรียญเงินเหรียญทองเนี่ยได้มาจากโปรเจกต์ที่แบบว่าให้คนญี่ปุ่นเนี่ยเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามือถือแบบว่าไดร์เป่าผมกล้องถ่ายรูปวิทยุเก่าๆที่ไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยให้เอามาหย่อนในกล่องบริจาคเพื่อที่เขาจะไปกลั่นเอาเงินเอาทองเอาทองแดงที่มันอยู่ในพวกเครื่องใช้พวกเนี้ยเอามาทำเป็นเหรียญเขามีชื่อโปรเจกต์ด้วยนะก็คือเหรียญรางวัลของทุกคนคือแบบให้ทุกคนร่วมใจกันจริงๆอะแล้วก็เขารวบรวมถึงสองปีเลยได้มาประมาณหกล้านหนึ่งแสนกว่าเครื่องสกัดทองได้มาสามสิบสองกิโลกรัมได้เงินมาอีก สามพันห้าร้อย กิโลกรัมแล้วก็ทองแดงอีก สองพันสองร้อย กิโลกรัมนอกจากเหรียญรางวัลของทุกคนแล้วยังมีโพเดียมของทุกคนอีกก็คือแท่นรับรางวัลอะแท่นรับรางวัลอันนี้ก็ทำมาจากพลาสติกรีไซเคิลเหมือนกันเขาก็จะมีการรวบรวมเอาบรรจุภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นพลาสติกแล้วก็มีขยะที่จากท้องทะเลด้วยรวบรวมทั้งหมดเนี่ยได้ขยะมา ยี่สิบสี่จุดห้า ตันแล้วก็เอาไปผ่านกระบวนการของเขานะแล้วก็เข้าเครื่อง ทรี ดี เอามาพ่นสร้างเป็นแผ่นๆแล้วมาประกอบกันอะโพเดียมที่เขาทำมาก็คือสามารถแยกชิ้นส่วนได้ถอดได้มาถึงอันต่อไปก็เป็นรีไซเคิลอีกเหมือนกันก็คือชุดของนักวิ่งที่แบบเขาถือคบเพลิงอ่ะอันเนี้ยเขาก็ทำมาจากพลาสติกของขวดโคคาโคล่าเจ๋งมากแล้วชุดสวยด้วยนะดีไซน์แบบว่าเออก็ดูเป็นโคคาโคล่าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่แบบเออน่ารักมากก็คือดอกไม้บูเก้เขาเรียกอะไรช่อดอกไม้ที่มอบให้กับนักกีฬาที่ได้รับรางวัลเนี่ยคือเขาอะเอาดอกไม้ที่ปลูกจากจังหวัดที่แบบเกิดภัยสึนามิเกิดภัยแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เอามาทำเป็นช่อๆ แล้วก็แต่ละดอกเนี่ยคือเขามีความหมายด้วยนะทุกคน ทุกอย่างเขาคิดมามี story หมดเลยอะ ตอนแรกอะทุนในการจัดงานโอลิมปิกในครั้งนี้ถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วก็ตก ห้าแสนล้านบาท แล้วก็พอเจอสถานการณ์โควิดใช่ไหม เขาก็เลื่อนใช่ไหม เขาก็มีค่าเลื่อน แล้วก็มีค่าประกันนู่นนั่นนี่อะไรของเขาอีกอะงบมันก็บานปลายไปอีก เขาว่ากันว่าน่าจะถึง หกแสนห้าหมื่น ล้านบาท งบประมาณต่างๆ ญี่ปุ่นก็เอาไปปรับปรุงสถานีรถไฟใหญ่ๆ ไปปรับปรุงพวกเรื่องป้ายอะไรเงี้ย แบบเมื่อก่อนญี่ปุ่นจะมีภาษาอังกฤษไม่ค่อยเยอะ อันนี้เขาก็คือปรับปรุงดีมากแบบเป็นป้ายภาษาอังกฤษเลย แล้วก็มีระบบขนส่งกระเป๋าอะไรเงี้ย ปรับปรุงหลายอย่างมากเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยว คือเราคิดว่าถ้าแบบว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้นอะไรเงี้ย การท่องเที่ยวเปิดแล้วอะไรเงี้ย เราคิดว่ายังไงมันก็ต้องได้ใช้ มาพูดถึงพิธีเปิดโอลิมปิกกันดีกว่า จริงๆนะถ้าไม่ติดโควิดเนี่ยมันจะต้องอลังการกว่านี้เยอะมากแน่ เพราะว่าเขาเคยมีแผนออกมาแล้วว่าจะมีการแสดงของศิลปินด้วย มีอะไรด้วย คือปรับใหม่แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดที่แบบเขาสอดแทรกเข้ามาในการแสดง คือมีกิมมิค มี story แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมดั้งเดิม แล้วก็วัฒนธรรมที่เป็น subculture การแสดงเขาส่วนใหญ่ดูเหมือนจะมีความย้อนไปในปีที่เขาจัดโอลิมปิกครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ จริงๆ คือต้องบอกว่าที่ญี่ปุ่นเจริญได้เหมือนทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็คือเขามีการปรับปรุงประเทศแบบครั้งใหญ่เลย เพื่อเตรียมพร้อมกับการที่จะจัดโอลิมปิก โอลิมปิกเลยนะ ที่จะจัดโอลิมปิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นั่นแหละ ญี่ปุ่นก็คือแบบจัดทุกอย่างให้มันแบบเหมาะกับการรับนักท่องเที่ยว ทำให้เป็นประเทศที่แบบดูเจริญแล้วให้แบบว่าเหมาะกับการจัดโอลิมปิกอะ พิธีเปิดครั้งเนี่ยก็เลยจะมีความเชื่อมโยงกับการจัดครั้งแรก อย่างที่เห็นชัดๆเลยก็คือห่วงห้าห่วงที่ทำมาจากไม้อันเนี้ยที่เขาแบบบอกว่าปลูกมาจากเมล็ดพันธุ์ที่ได้รับมาจากนักกีฬาที่เขาให้เอาไว้ใช่ไหม คือ คิดได้ไงอ่ะที่แบบว่าปลูกแล้วก็เฮ้ยเอามาใช้ในอนาคตอะไรเงี้ย แล้วก็เห็นความอลังการในการใช้โดรนขึ้นไปบินเป็นรูปโลกอลังการมาก แท่นคบเพลิงอ่ะก็ทำเป็นรูปแบบภูเขาไฟฟูจิใช่ไหมแล้วก็ข้างบนก็เป็นวงกลมเป็นพระอาทิตย์อะไรเงี้ย ถ้าใครได้ดูก็คือจะเห็นว่าเขาใส่ใจในทุกอาชีพทุกอายุ คือเด็กก็เอามาแสดงด้วย แล้วก็มีนักกีฬาพาราลิมปิก มีนักกีฬาอาวุโส มีคนที่แต่งตัวหลากหลายสไตล์ เออ แล้วก็มีลูกครึ่ง มีทุกเชื้อชาติ มีทุกความหลากหลาย แล้วก็ผสมผสานวัฒนธรรม แล้วก็ความมีความสมัยใหม่ ความที่เป็น culture แล้วก็มีความเป็น sub culture pop culture คนที่ได้มาวิ่งคบเพลิงก็มีตั้งแต่นักกีฬาพาราลิมปิก แล้วก็แพทย์พยาบาลที่เขาไปช่วยเคสที่ติดโควิดบนเรือสำราญเคสแรกๆเลยของญี่ปุ่นอ่ะ แล้วก็ส่งมาถึงโอซากะนาโอมิที่เป็นลูกครึ่งเป็นผู้หญิงด้วย ได้รับเกียรติในการขึ้นไป จุดคบเพลิง ถือว่าเป็นการที่แบบเขาพยายามจะเปิด พยายามจะแบบยอมรับในความแตกต่างของทุกคน แล้วก็ขอบคุณในทุกคน แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าจะทำให้ทั่วโลกงงมากก็คือการเรียงลำดับของประเทศที่จะเดินเข้ามาในสนาม เขาก็เรียงแบบญี่ปุ่นเลย คือ อา อี อู เอ โอ เลย <laughs> ยกเว้นประเทศกรีกใช่ไหมที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรต้นกำเนิดของโอลิมปิก เขาก็จะเข้าสนามมาเป็นประเทศแรก แล้วก็เป็นนักกีฬาผู้ลี้ภัยที่เข้ามาเป็นอันดับสอง ป้ายประเทศเนี้ยก็คือแบบว่าเป็น skin tone ของมังงะ ชุดอะไรอย่างงี้ก็คือเหมือนเป็นแบบว่าเอา skin tone มังงะมาแปะอะไรประมาณนั้นเลย แล้วก็เจอเพลงที่แบบว่าเปิดต้อนรับนักกีฬาเข้าสนามอีกก็คือเป็นเพลงแบบมาจากเกมอะเพลงแบบ Final Fantasy Kingdom Hearts Monster Hunter มี Dragon Quest อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยแล้วก็มาพูดถึงการแสดง kabuki บ้าง คือ kabuki นี่ก็เป็นอะไรที่แบบเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่สืบสานมาแต่ดั้งเดิมเลยอะแล้วก็เอามาผสมผสานกับแบบเปียโน แล้วก็คนแสดงคืออิชิคาวะ เอบิโซรุ่นที่สิบเอ็ด คนนี้ดังมากเรื่องของ kabuki เป็นคนที่มีบทบาทใน conan ด้วย อันสุดท้ายที่จะพูดถึงละก็คือเป็น pictogram อันนี้ก็คือประทับใจมาก พิกโตแกรมเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาคิดเขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะสื่อสารทำลายกำแพงภาษาตั้งแต่ตอนโอลิมปิก tokyo ครั้งแรกคือญี่ปุ่นอ่ะเขาพูดภาษาญี่ปุ่นไงเขาก็เลยเอาเจ้า pictogram เนี่ยมาเป็นตัวที่แบบว่าช่วยบอกประเภทของกีฬาช่วยสื่อสารว่าอ่ะห้องน้ำนะถังขยะนะอะไรเงี้ยแล้วการแสดงของ pictogram คือน่ารักมากไอเดียดีมากอะมาทำเป็นเหมือนรายการทีวีเกมซ่าท้ากึ๋นคนแสดงเขาก็มีสามคนใช่ไหมเขาก็คือ long take กันมันก็ไม่เป๊ะอะแต่มันก็มีหลุดหลุดมีอะไรอย่างเงี้ยแต่มันน่ารักมากเลยนะคือดูแล้วก็ลุ้นแทนว่าเฮ้ยจะทำยังไงต่อไปทำยังไงต่อไปอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งเขาเล่นเองถ่ายเองด้วยทุกคน <laughs> น่ารักมากอะพิกโตแกรมก็คือเหมือนเป็นแบบว่าดาวเด่นของการแสดงเปิดโอลิมปิกไปเลยอะแต่ว่าท่ามกลางความสนุกสนานในการเปิดงานเนี่ยข้างนอกเขาอะคือเขาประท้วงกันนะทุกคนเขาก็คือกลัวว่าให้ต่างชาติเข้ามาใช่ไหมอาจจะแบบเอาเชื้อเอาอะไรเข้ามาแล้วก็กลายเป็นแบบเชื้อโควิดกลายพันธุ์อะไรแบบเนี้ยอาจจะทำให้แบบเกิดการแพร่ระบาดมากขึ้นแล้วเขาก็ว่าว่าแบบเปลืองงบในการจัดโอลิมปิกอะเอางบไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมแทนที่รัฐบาลอะจะไปดูแลเรื่องปัญหาโควิดอะกับแบบมาสนใจโอลิมปิกอะไรแบบเนี้ยเราก็ได้แต่เอาใจช่วยแล้วก็ส่งกำลังใจจากที่ไกลๆไปให้นักกีฬาไทยก็หวังว่าโอลิมปิกจะผ่านไปด้วยดีราบรื่นจนถึงพิธีปิดวันสุดท้าย แล้วก็เสียดายคือแบบอันนี้จะมีคนฟังหรือเปล่า <laughs> คือแบบอย่างการ์ตูนหลายๆเรื่องอะอย่าง Conan movie ใช่ปะแล้วก็มี hikyuu อะเขา plan มาแล้วว่าเขาจะให้จบตรงที่แบบเป็นตอนแข่งโอลิมปิกเลยอะมันก็ไม่ได้ <laughs> เสียดายก็หวังว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นก็ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์คุยนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายลืมพูดอะไรหรือเปล่านะ <laughs> รายละเอียดเยอะมาก